สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีส่งงานหนึ่งลำค่ะ เป็นงานศูนย์เล็งไม้ชิงชันค่ะ สีไม้ชิงชันที่ลูกค้าเลือกไว้สีก็จะประมาณนี้นะคะพี่ ทรงนี้นะคะเป็นทรงกำคอล่องนิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสั่งจัดเต็มเลยค่ะพี่น็อตแต่งทุกจุด ตัวนี้เป็นงานเซฟข้างค่ะ ปีกนะคะเป็นปีกแต่งพร้อมตัวประกบปีกน็อตแต่งเลยนะคะพี่ พร้อมประกบปีกใต้ท้องอีกนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ตัวนี้นะคะพี่จะได้งานไปพร้อมยิงเลยนะคะ ชุดนี้ลูกค้าจะได้ไปกระบอกล็อกออโต้1กระบอกพร้อมสาย 50 เมตรค่ะ ลูกดอก 3 ลูกยาง 1 คู่นะคะ อันนี้เป็นท้ายด้านข้างอีกแถบหนึ่งนะคะพี่ สีสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ งานนะคะแม่ค้ารับประกันงานรางนะคะ โค้ดเคลมได้เลยนะคะพี่ หากพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามน้องเข้ามาได้ที่เบอร์ 0822461204 ค่ะ ค่ะช่องทางการติดต่ออื่นๆนะคะ ติดต่อได้ตามที่ติดต่อเพนียดเลยค่ะ เดี๋ยวน้องแปะไว้ให้นะคะพี่ อันนี้เป็นงานออกแดดนะคะ รางคดเคลมได้ค่ะ ภายใน1ปี ราคาตัวนี้นะคะจบไปที่ 9,500 บาทค่ะ พร้อมน็อตแต่งพร้อมปีกแต่งค่ะลำนี้นะคะพี่ลูกค้ามารับเองนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ระยะการทำงานของหน้าไม้ยิงปลานะคะ จะนานกว่าเพนียดนะคะพี่แม่ค้าทำงานตามใจลูกค้าเลยนะคะ สเปคแบบไหนอยากได้แบบไหนสามารถทักมาคุยกับแม่ค้าได้นะคะ ราคางานนะคะพี่ขึ้นอยู่กับที่ลูกค้าต้องการอีกทีนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามแม่ค้าเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ